สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำขนมที่เป็นการรวมตัวของสองขนมยอดฮิตค่ะ นั่นคือบราวนี่และทอฟฟี่เค้กนะคะ รวมร่างกลายเป็นบราวนี่ทอฟฟี่เค้กทุกคนดู ดูความ ฉ่ำ ดูความอัดแน่นของมวลช็อกโกแลตและมวลคาราเมล ทุกคน โอ้ยน้ำลายแตก ชิมเลยแล้วกัน ขอชิมชิ้นที่แบบไม่ค่อยสวยแล้วกันนะ หืมชิมเลยนะ อือหือ ทุกคน ทอฟฟี่อ่ะ มันก็อร่อยอยู่แล้วใช่ปะ พอมันมาเจอบราวนี่ที่แบบหนึบหนึบขมขมหน่อยอ่ะ อร่อยมาก อือกินชิ้นนี้หมดก็คือหมอตีแน่ทุกคน ป่ะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำในส่วนของบราวนี่กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำช็อกโกแลตนะคะ ใส่ผงโกโก้ลงไป แล้วก็ตามด้วย เนยเค็มนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ไปละลาย ใครจะตั้งไฟก็ได้หรือเข้าไมโครเวฟก็ได้ ถ้าเข้าไมโครเวฟก็ทีละหนึ่งนาทีเอาออกมาคนจนกว่าจะละลายทั้งหมดนะคะ นี่นะคะเอาไปละลายแล้วได้แบบนี้นะคะ ช็อกโกแลตของเราต้องเงาวิบวับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตีไข่กันนะคะ ตอกไข่ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้ไม่ได้ต้องการความหน้าฟิล์มใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้อง คนจนละลายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องมีหน้าทอฟฟี่มาปิดด้านบนอยู่ดีนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะใส่ช็อกโกแลตที่เรา ละลายไว้นะคะลงไป แนะนำว่าไข่นะคะ อย่าเย็นมาก ถ้าเย็นมากอะค่ะ ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้เนี่ยใส่ลงไปมันจะเซ็ตตัวค่ะ แล้วทีเนี้ยมันจะคนยากมันจะเหนียว คือมันไม่ได้เป็นอะไรมันคนได้ค่ะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างเหนียวแล้วก็หนืด เราจะทำงานยากขึ้นค่ะ แล้วก็คนค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน เห็นไหมของนุ่นมันมีความเย็นประมาณหนึ่งมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนที่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าไข่เย็นเจอช็อกโกแลตเจอเนยมันก็เซ็ตตัวนะคะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะลงไป ร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้นะผงฟู แล้วก็ ผสมให้เข้ากันเลย จะใช้ตะกร้อก็ได้ใช้ไม้พายก็ได้นะคะบราวนี่เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วทุกคน แต่เข้าใจนะช่วงนี้ช็อกโกแลตกับผงโกโก้ราคาแรงมาก ก็เพิ่งคิดเมนูนี้ได้ <laughs> ทุกคน ต้องขออภัยด้วยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ ไม้พายนะคะผสม ขออภัยนะที่คิดเมนูนี้ได้ตอนช็อกโกแลตกับผงโกโก้ราคาแรงมาก โอเคเราก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ เอาใส่พิมพ์เลยนะคะพิมพ์วันนี้ใช้ไซส์แปดคูณแปดสูงสองนิ้วนะคะรองด้วยกระดาษไขนะคะ เทลงไปเลย ตรงกลางใครอยากได้เนื้อเค้กที่ บางกว่านี้ก็ใส่พิมพ์ใหญ่กว่านี้ถ้าอยากได้เนื้อเค้กที่ สูงกว่านี้ แต่อยากได้ไซส์แปดคูณแปดก็เพิ่มสูตรไปนะคะหนึ่งสูตรหรือครึ่งสูตรแล้วแต่ได้เลย เกลี่ยให้ เท่าๆกัน ทุกคนวิธีดูนะว่าบราวนี่ของเราน่าจะฟิล์มไม่ฟิล์มดูความเงาตอนก่อนเข้าอบ ถ้าเงาเนี่ยโอกาสการเกิดฟิล์มเนี่ย ตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่จะฟิล์มมากฟิล์มน้อยก็ขึ้นอยู่กับ อีกหลายๆปัจจัยเช่นไฟในเตา ความร้อน อะไรประมาณนี้อุณหภูมิ โอเคเกลี่ยให้ เท่าๆกันนะคะ เท่าไหมเนี่ย ทุกคนว่าเท่าไหม <laughs> ยากนะเกลี่ยแบบนี้ให้เท่ากันทุกส่วน อ่ะ เอาประมาณนี้ละกันปะเข้าอบกันจ้ะเข้าอบนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างนะคะ ประมาณยี่สิบ ถึงยี่สิบห้านาทีหรือแล้วแต่เตาแต่ละคนได้เลยนะคะ อบสุกแล้วนะคะจะได้แบบนี้นะคะนุ่นอบไปยี่สิบห้านาทีทุกคนไม่ต้องไปกังวลนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอบอีกรอบหนึ่งตอนที่เราใส่หน้าทอฟฟี่นะคะทุกคนดูสิไม่ได้ตั้งใจให้ฟิล์มก็ฟิล์มได้เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราพักให้อุ่นๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวหน้าทอฟฟี่กันจ้ะ มาทำหน้าทอฟฟี่กันนะคะก็เหมือนทอฟฟี่เค้กเลยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำตาลทรายนะคะลงไป แล้วก็ นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนเองขาดไม่ได้เลยนะทุกคนนี่สำหรับหน้าทอฟฟี่เนี่ยมันหอมกลมกล่อมอร่อยเพราะอะไรนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะพอเขามีไขมันนมมากกว่าไขมันพืชค่ะตัวหน้าทอฟฟี่ของเราก็จะมีความมันความหอมนมความหอมความอร่อยครบครันเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยผงกาแฟนะคะ แล้วก็ แป้งเค้กค่ะ เราจะคนนะคะให้เข้ากันก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะยังไม่ได้เปิดไฟนะ พอเริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะเราจะตามด้วย corn syrup นะคะหรือน้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะถ้าไม่มีก็ใช้แบะแซก็ได้หรือจะใช้น้ำผึ้งก็ได้นะคะหรือจะไม่ต้องใส่ก็ได้ตัวหน้าทอฟฟี่เราก็อาจจะแบบเหนียวน้อยหน่อยประมาณนั้นนะคะ อ่ะเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ เนยสดเค็มนะคะลงไป อ่าแล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะตั้งจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันเลยจ้า ตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เดือดแล้วนะคะละลายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เดือดอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเขาข้น ลงนิดนึงนะคะ อย่าลืมคนด้วยนะคอยคนด้วยนะคะ นี่นะคะเอาข้นประมาณนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะมีความหนืดนะคะอย่าเอาเหลวถ้าเหลวเนี่ยเวลาเราไปเทใส่ พิมพ์อะค่ะมันดูเหมือนมันเต็มแหละแต่พออบแล้วอะมันจะระเหยออกไปหมดเลย ซึ่งเวลาเราอบเสร็จแล้วอะค่ะตัว หน้าทอฟฟี่ของเรามันจะไม่เต็มนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะต้องใส่ เม็ดมะม่วงนะคะลงไป เม็ดมะม่วงนะคะ อันนี้นุ่นใช้แบบซีกนะคะ ก็เอาไปอบ แค่พอสุกนิดเดียว ไม่ต้องแบบสุกมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปอบอยู่ดี ใช้คำว่าโจกลงไปเลยนะคะ โจกมากโจกน้อยก็ตามจิตศรัทธาได้เลยนะคะทุกคน จะใส่หมดห่อเลยก็เกรงใจนะเนี่ยห่อหนึ่งครึ่งโลนะคะ ทุกคนดูดิ ฉ่ำมาก เอาหมดเลยไหม <laughs> จะดีเหรอถ้าหมดเลย มันจะเยอะเกินไปนะ เอาแค่นี้ละกันนะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแน่นเกิน โอเคไป เอาไปใส่หน้าของบราวนี่เรากันจ้ะ โจกลงไปเลยนะคะทุกคน ใช้โอ้โห <laughs> ใช้ถาดเดิมนะคะ ที่เราอบบราวนี่ไว้ไม่ต้องเอาออกค่ะ ใส่ไปเลย เน้นๆแน่นๆ อือหือ คุณหมอนี่แบบคุณหมอเห็นว่าถ้ากินนี่คือร้องไห้เลยนะ <laughs> ใครตรวจสุขภาพนี่คุณหมอตรวจสุขภาพร้องไห้เลยนะ เมนูนี้ เกลี่ยๆให้พอเข้ากันนะคะปะเอาเข้าอบอีกหนึ่งรอบจ้า เอาเข้าอบนะคะ สองร้อย องศาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ถามว่าต้องเอาน้ำใส่ถ้วยเข้าไปวางไหม นุ่นจะไม่ได้เอาไปใส่นะคะ เพราะว่าตัวเค้กไม่ได้แห้งอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นบราวนี่นะคะ นี่นะคะ เอาหน้าไปอบมาแล้วทุกคน หืม ฉ่ำมาก พักให้เย็นสนิท พอเย็นแล้วเอาเข้าตู้เย็นอย่างน้อย ประมาณสัก สองถึงสี่ ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัวแล้วเราค่อยตัดนะคะ มันถึงจะเรียบสวยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ บราวนี่ทอฟฟี่เค้กนะคะ บอกเลยว่าฉ่ำมาก เข้มข้นมาก ใครที่ชอบทั้งบราวนี่แล้วก็ชอบทั้งทอฟฟี่เค้กไม่ควรพลาดนะคะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย